บางทีหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยเขาชนไก่เยอะคือคือเนี่ยคือเป็นเป็นเคสนะ
ค่ะ
ที่อ่าโซ่พิสัย คือพ่อไปปฏิบัติธรรมนี่นั่นโหมาปฏิบัติธรรมมีแต่เสียงไก่แล้ว
<laughs> ค่ะ
เฮ้ยไปทำอะไรมาโหหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนั่น
ตีไก่
ตีไก่ชน
โอ้
เข้าใจป่ะเพราะอะไรมัน
ค่ะ
เอาเอาเอาพันพัน
โอ้
ช่วงนี้ตลอด ทำไมมันเป็นทั้งหมดเลยวะเนี่ย ผลสุดท้ายคือทั้งหมู่บ้านเลย เข้าใจว่าเวลามาปฏิบัติธรรมนั้นมันอาการมันโอ้โหน่าสงสารมากเลย นะนี่
แก
ตรงนี้นะต้องต้องมาใช้กรรมซะ
ค่ะ
ต้องมาต้องมาไม่มาที่เดี๋ยวหนักเลยแหละคน
อย่างแรง
คือเรา
น็อกเลย
คือ
แล้วก็ตายเลย
ได้ได้เงินกับเขาแล้วนี่มันต้องถนอมเขาด้วยไม่ใช่เอามาฆ่าเขากิน เข้าใจจุดไหมเนี่ย
ค่ะ
โหมันจะอาฆาตขนาดไหนคิดดูสิ
อืม
เข้าใจจุดนี้
ค่ะค่ะ
เนี่ยน่าสงสารเนี่ยต้องต้องต้องรีบมา
อืม
นะต้องต้องรีบมาตรงนี้คืออันตรายมาก คือพ่อพ่อเห็นเยอะเลยพวกนี้ที่ที่ไม่ว่าวัวควายเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่นะ เข้าใจว่า
ค่ะ
เออเนี่ยอันตราย คือไอ้พวกไก่นี่ชัดเจนมากนะ <laughs> ยิ่งไก่ชนบอกโอ้โหไม่อยากให้ไปนั่นเลยอ่ะ เพราะมันทรมานจริงๆนะ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ปุ๊บมันเสลดไม่ออก
อืม
เออมันต้องพอกพอกมันก็ <laughs> อยู่แค่นี้
อืมค่ะ
เข้าใจว่ามันมันมันไม่งั้นมันไม่ออกเลยอ่ะ
อืม
แล้วมันเหนียว เสลดนี่มันยืดเลยนะเหนียวเหมือน เคยเห็นไก่ใช่ไหมที่เขาพัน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 อ่ะ มันตีกันเหรอ
ค่ะ
ที่เขาออกมาแล้วโอ้ย เคยเห็นเขาเอาเอาขนไก่ไป น่าสงสารไหม โอ้ยอันตรายมาก นะ เห็นแล้วคือมันมีประสบการณ์เยอะตรงเนี้ย เรื่องไก่ชนเนี่ย
อืม
เออโอ้โหผมพ่อถึงบอกโอ้อย่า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 ไม่ไปสนุกกับเขาแล้ว ผลที่เกิดขึ้นนะอันตรายมากเลย
อย่างนี้นึกถึงคนที่ชอบกินชอบกินสัตว์แปลกๆอะค่ะหลวงพ่อ
เออ นั่นแหละก็ยิ่งหนัก
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยแต่ไอ้ที่ไก่ชนเนี่ยคือมันมันมันหนักว่ามันเราเลี้ยงเขามาชนมานั่นแล้วนี่คือให้เขาตีกันน่ะ
อืม
ยุให้เขาตีกันเสร็จ คือให้เขาเจ็บปวดแล้วยังมานั่งกินเขาอีกอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมเหมือนนักมวยเนี่ย เข้าใจว่าเลือดตกยางออกแล้วยังเรายังมากินเขาอีกอ่ะเออเข้าใจไหม ได้เงินกับเลือดของเขาแล้วนี่ ได้กับความทรมานของเขาแล้วนี่ มันชนกันก็ เลือดสาดแล้วนะ ไก่ชนนะ เข้าใจยังมันทรมานตรงนั้นยังไม่พอยังมานั่งกินอีกโอ้โหนี่ ไม่อยากจะพูดเลยมันหนักขนาดไหนอ่ะ
และผลกรรมจะเป็นยังไงคะ
ไม่ต้องพูดหรอก บอกแล้วมันหนักไง ก็ไหนจะ ได้เงินกับการเจ็บปวดของเขาแล้วนี่ เข้าใจไหมแถมเอาเชือดเขากินอีกเนี่ย เออ คิดดูแล้ว
มันจะเกิดเป็นไก่ชนไหมคะถ้าตายจะเป็นไก่ชนไหมคะ
จะไปไก่ชนได้ไงมันต้องลงนรกอย่างเดียวแหละ
ตกนรก
เออ โน่นใช้นรกเสร็จโน่นถึงจะขึ้นมา ขึ้นมาเป็นอย่างเขาอีก ถึงจะมาเป็นไก่ชนอีกใช่ไหม เออมันไม่ได้เป็นไก่ชนเลยดิ
ง่ายไป
ง่ายไป เพราะพวกนี้มันปัจจุบันไง ก็เรียกว่าสนุกอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปสนุกเพลิดเพลินกับชีวิตของเขาน่ะนรกชัดๆ มันจองล้างจองผลาญไม่ได้นั่นอยู่แล้ว
อืม
เออ
งั้นก็ต้องตกนรกในเมืองมนุษย์เลยเนี่ย
ฮะ
ก็จะต้องรับวิบากกรรมก็คือมีอุบัติเหตุมี
เออไอ้พวกนี้มัน
เจ็บปวดทรมาน
ก็นี่แหละพวกคอไก่พวกนี้มันยังไงมันก็ต้องลงไปสัตว์นรกเลยแล้วล่ะ นะ บางที มันจะมีโรคแล้วรักษาไม่หาย เข้าใจป่ะส่วนมากก็จะเจ็บคอเนี่ย หัวเนี่ยเละเทะไปหมดเลย คือมันอาการของไก่ยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ ดีไม่ดีอ่ะเราก็ก็ก็อยู่ทั้งคืนนั่นแหละ เออ นั่นคือเวลาใช้กรรมไง คือก่อนตายมันจะเป็นอย่างนั้นมันทรมาน ทรมานมากนะ พวกนี้จะรักษาไม่หาย มีโรคก็รักษา ทุกวันนี้มันไม่ไม่มีโรคอะไรรักษาหายอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือมันแน่นอนไงโรคอื่นก็หายแต่โรคพวกนี้ไม่หาย จนกว่าจะตายอ่ะ เวลาจะตายก็จะพวกนี้แหละจะมาเยอะแยะ อืม หัวเป็ดหัวไก่หัววัวหัวควายเนี่ย มาเยอะแยะมาเป็นขโยงเลย มีคำถามอีกไหม?